สรุปข้อดีชิป Intel Core Ultra ใน Notebook 2024 มีอะไรใหม่พร้อมทดสอบใช้งานจริง สวัสดีครับ ผม AdminPong สำหรับตอนนี้นะครับ เราเองเนี่ยก็มาถึงยุคของ AI PC กันแล้ว เรียกได้ว่าผู้ผลิตต่างๆนะครับ มีการนำเสนอด้าน AI เนี่ยกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ว่าจะเป็นในส่วนตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ หรือว่าบนเซิร์ฟเวอร์ on cloud ด้วยกัน แล้วก็แน่นอนนะครับ ตอนนี้ Intel เองก็มีการออก CPU แบบใหม่ อย่างตัว Intel Core Ultra นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นชิปประมวลผลที่มาพร้อมกับตัว NPU Neural Processing Unit ทำให้ช่วยเลยเรื่องของการ Generative AI หรือในการใช้งานด้าน AI อื่นๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตัว Intel Core Ultra เองเนี่ยมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมแบบใหม่ที่เล็กลงดีขึ้นประหยัดไฟกว่าเดิม แล้วก็ทำงานได้ฉลาดล้ำกว่าเดิมทำให้คนที่จะเลือกซื้อ Notebook สักเครื่องหนึ่งนะครับ ดูสเปคไว้เนี่ยเป็น Intel Core Ultra บอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ในส่วนของตัว Intel Core Ultra นะครับก็มีให้เลือกกันหลากหลายรุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวรหัสที่เป็นลงท้ายด้วย H นะครับหรือว่าลงท้ายด้วย U มีทั้งในกลุ่มของ Notebook ที่เป็นแบบ Thin and Light Notebook Creator หรือว่า Notebook แบบเล่นเกม ซึ่งจุดเด่นของ Intel Core Ultra นะครับก็มีอยู่มากมายด้วยกัน ผมเองเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับว่ามันมีข้อดีอะไรบ้าง และเราเองเมื่อใช้ตัว Intel Core Ultra ชีวิตเราเนี่ยจะดีขึ้นยังไงบ้าง Intel Core Ultra นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Intel AI Boost นะครับโดยใช้ตัว NPU ทำให้ช่วยเลยเรื่องของการเร่งประสิทธิภาพในการทำงานด้าน AI ต่างๆด้วยกัน แต่หลายคนก็เรียกว่าใช้งาน AI กันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Copilot นะครับ Midjourney Open AI ChatGPT หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมไปถึงโปรแกรมอย่างเช่นตระกูล Adobe ด้วยทำให้ตัวงานนั้นๆ ที่ต้องอาศัย AI เนี่ยมีความเร็วขึ้น อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็เรียกว่าจากที่เราเนี่ยเคยใช้เวลาในการทำงานนะครับ สมมุตินะครึ่งชั่วโมง อาจจะเร็วขึ้นเหลือแค่ 20 นาที หรือว่าเร็วกว่านั้น ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว Core แล้วก็ตัว Thread นะครับที่มีมากยิ่งขึ้น ก็เปรียบเสมือนกับสมองของคอมพิวเตอร์ด้วยกัน ยิ่งมีมากก็ยิ่งดีนะครับ โดยจะรองรับการทำงานเนี่ยสูงสุดถึง 16 Core 22 Thread ด้วยกันกับตัว Processor Intel Core Ultra 9 185H ตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ทำงานแบบ Multitasking ก็คือเปิดโปรแกรมเยอะๆนะครับ เปิดเอาไว้ค้างเอาไว้ อย่างเช่นเราเปิด Photoshop กับ Lightroom พร้อมกัน หรือว่าเปิด Photoshop หรือว่าในการเปิด Photoshop พร้อมกับ Premiere Pro ทำงานไปพร้อมๆกัน ตัวเครื่องเองเนี่ยก็ยังสามารถทำได้อย่างลื่นไหล อย่างที่ Notebook ที่มี Core และ Thread เนี่ยน้อยกว่าทำไม่ได้ อีกทั้งนะครับจากการที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบใหม่ Meteor Lake มีเทคโนโลยีการผลิตนะครับแบบ 7 นาโนเมตร แบบ Intel 4 Packaging เองเนี่ยจะเป็นแบบ 3D Performance Hybrid นะครับ ก็คือมี core ประมวลผล 3 ประเภทด้วยกันนะครับ แบ่งออกเป็นนะครับ P Core ก็คือ Performance Core E Core Efficiency Core แล้วก็ LP E Core ก็คือ Low Power E Core โดยสายการจัดการทำงานผ่านตัว Intel Thread Director นะครับ ซึ่งจะแบ่งงานได้อย่างถูกประเภทยิ่งขึ้น อย่างงานไหนที่ต้องการประมวลผลสูงๆ ก็จะใช้ทั้ง 3 core ด้วยกัน หรือว่างานไหนนะครับ โปรแกรมอะไรใช้ core นั้นกับ core นี้ แล้วมันดีที่สุดมันก็จะจัดการอย่างอัตโนมัติ ซึ่งก็จะช่วยให้ตัวโปรแกรมหรือว่างานของเรานั้นนะครับ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงกรณีที่เราเนี่ย stream วิดีโอดูหนังว่างเถอะนะครับ ตัวชิปเองเนี่ยก็จะใช้เพียง LPE Core ทำให้จะประหยัดแบตยิ่งขึ้น Notebook เครื่องนั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานได้อย่างทั้งวัน แล้วก็ในส่วนของการประมวลผลด้านภาพนะครับ ด้วยตัวกราฟิกการ์ดในชิปนะครับ อย่างตัว Intel Arc ที่มีตัวเทคโนโลยี XeSS AI Upscaling แล้วก็รองรับตัว Ray Tracing ด้วยทำให้ช่วยเลยเรื่องของการที่ใช้งานด้านกราฟิก 3D นะครับก็จะดีขึ้นนะครับ หรือว่าในการเล่นเกมก็จะได้frame rate ที่มากยิ่งขึ้น อย่างที่การ์ดจอ on chip Intel เนี่ยไม่เคยทำได้มาก่อน ส่งผลให้นะครับ Notebook ที่เป็น Intel Core Ultra นะครับแม้ว่าตัวเครื่องจะดูเล็กนะครับ ตัวเครื่องจะดูบาง แต่ว่าการประมวลผลในการเล่นเกม หรือว่าในการทำงานเนี่ยดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก โดยเมื่อเทียบนะครับกับ Intel Core i7 13 gen ที่แล้วเนี่ยจะดีขึ้นถึง 2 เท่าด้วยกันใครก็ตามนะครับ คาดหวังว่าอยากซื้อ Notebook แบบบางเบาหน่อย ไปเล่นเกมได้ ไปทำงานกราฟิกได้ ตอนนี้ Intel Core Ultra ทำได้แล้ว และเมื่อพูดถึงประสิทธิภาพโดยรวมนะครับ จากการที่มี CPU นะครับ มี GPU มี NPU ช่วยกันทำงานนะครับทำให้งานบางงานที่ใช้ทั้ง 3 อย่างนี้ได้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นไปอีก หรือในบางกรณีนะครับที่ผ่านมาใช้ CPU แล้วก็ใช้ GPU ณ ตอนนี้เราสามารถใช้ตัว NPU เนี่ยมาลดภาระได้แล้วทำให้ตัว CPU และก็ตัว GPU เนี่ยเร่งความแรงไปได้อีก โดยอาศัยเทคโนโลยี Intel AI Boost ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราใช้งานวิดีโอคอลนะครับ เราต้องเบลอภาพ เราต้องตัดเสียงรบกวน ถ้าชิปประมวลผลไม่มีตัว NPU เข้ามา CPU ก็จะทำงานหนักนะครับ GPU ก็จะทำงานหนัก แต่ปัจจุบันนะครับ เราใช้ NPU เข้ามาแทนที่เลย ภาพเสียงยังคงชัดเหมือนเดิม แล้วก็ตัว CPU ตัว GPU เนี่ยไปทำงานอื่นซะ ซึ่งเราก็จะเห็นซอฟต์แวร์นะครับ หรือว่าลักษณะการใช้งานอื่นๆ เพิ่มเติมในอนาคตอีกมากมายสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ Intel Core Ultra ก็ยังมาครบถ้วนครบครันเหมือนเดิมนะครับ แบบมีสายได้เป็น Thunderbolt 4 นะครับ รองรับการโอนถ่ายข้อมูลสูงที่สุด 40 กิกะบิต ชาร์จไฟได้ด้วยตัว Power Delivery หรือว่าจะต่อจอแยกก็ได้ทางตัวเทคโนโลยี DisplayPort ส่วนการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ Wi-Fi 6E Wi-Fi 7 ก็รองรับ ส่วนตัว Bluetooth เองจะเป็นเวอร์ชัน5.3 หรือว่า 5.4 เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานเรื่องของการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆอย่างแน่นอน ทั้งตัว network แล้วก็ตัวอินเทอร์เน็ตมาตรฐานที่ดีสุดแล้วณตอนนี้ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าถ้าใครเนี่ยต้องการจะซื้อ Notebook สักเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อใช้งานในวันนี้ แล้วก็ในอนาคต Intel Core Ultra เนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอน จากการมาของรูปแบบการใช้งานต่างๆด้วยกันนะครับ เอาแบบใกล้ๆเลยนะ Windows 12 ที่จะมาในไม่กี่เดือนนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น Operating System นะครับที่สดใหม่พร้อมกับการใช้งาน AI แบบจัดเต็ม ซึ่งณวันนั้นเองเนี่ยตัวฟีเจอร์ Copilot ก็จะมาแบบเต็มรูปแบบ นอกจากนี้นะครับยังทำงานร่วมกับตัวซอฟต์แวร์กว่า 100 โปรแกรม รองรับกว่า 300 ฟีเจอร์ เพื่อประสบการณ์ใช้งานด้าน AI ที่ดีที่สุด โดยภายในปี 2025 นะครับ ทาง Intel เนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะมี AI PC กว่า 100 ล้านเครื่องทีเดียว สรุปคือนะครับ ถ้าเราจะเลือกซื้อ Notebook สักเครื่องหนึ่ง เลือกซื้อ Notebook ที่มีชิป Intel Core Ultra ก็จะตอบสนองการทำงานในวันนี้แล้วก็ตอบโจทย์ในวันหน้าที่ต้องใช้ AI อย่างแน่นอน คราวนี้นะครับพูดกันมาถึงข้อดีขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาลองดูดีว่าถ้าเราเนี่ยเอาไปใช้งานจริงๆด้าน AI มันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มการทดสอบนะครับด้วยการใช้ Intel Core Ultra 9 นะครับ 185H การ์ดจอเป็น Intel Arc อันนี้เราเนี่ยบังคับใช้ตัว Arc นะครับ เพื่ออยากรู้ว่าเราเล่นเกม PUBG ปรับ Resolution เป็น Full HD Plus แล้วก็เลือกกราฟิกเนี่ยเป็น Ultra เราจะได้เฟรมประมาณไหนนะครับ ส่วนตัวก็ต้องบอกว่ามันแรงขึ้นแหละ เมื่อเทียบกับตัว Iris Xe Graphics นะครับ ที่เป็นของ Gen ที่แล้ว เฮ้ย frame rate ก็มี 30 บวกลบนะก็แล้วแต่การ rendering ของตัวฉากนะ แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าจริงๆเกม PUBG ไม่ต้องปรับกราฟิก Ultra ก็ได้ ผมจะลองปรับเป็นMedium ก่อนดีกว่า ผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน Medium โอเค มา เฮ้ย frame rate ก็ขึ้นมาประมาณ 40 กว่า ถือว่าอันนี้เหมือนกับลื่นสบายตากว่าเนาะ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะปรับเป็น medium ก็โอเคนะ กับการเล่นเกม PUBG อันนี้ในกรณีสมมุติว่า Notebook เครื่องนี้ไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ 50 ก็มีบ้างนะ อ่ะ อยากรู้นะครับ ใช้ Intel Arc นะครับ ปรับเป็น Very Low เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อใครแบบอยากรู้ว่ามันลื่นโอ้ย 80 90 กับการเล่นเกม PUBG ปรับ Very Low ด้วยการ์ดจอ on chip Intel Arc 90 บวกแล้วกัน ใช้ได้นะ อาจจะมีจังหวะบ้างนะครับ ขึ้นลงแล้วแต่ 70 80 90 ผมว่ากับการเล่น PUBG ถือว่าใช้ได้เลยกับ frame rate ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบอื่นๆกันดีกว่า ทดสอบในเกมนะครับกับ Dota 2 ผมปรับเป็นกราฟิกแบบสุดทุกอย่างเลย แล้วก็ Resolution เนี่ยเป็น Full HD Plus เหมือนกันนะครับ frame rate ที่ได้นะครับ ก็เรียกว่าขึ้นอยู่กับการ rendering แหละ แต่ส่วนตัวแล้วมันก็จะวิ่งวิ่ง แต่โดยรวมแล้วนะครับ ก็จะวิ่งวิ่งอยู่ที่ประมาณ 70 80 90 ก็มีบ้าง ตอนนี้เป็นแบบ watching อะนะ ก็เทียบเท่ากับการเล่นจริงแหละสำหรับ Dota 2 นะครับ ผมว่าปรับสุดทุกอย่าง แล้วก็ได้ frame rate ประมาณนี้ มันโอเคเลยนะสำหรับเล่นเกมสไตล์ MOBA กราฟิกที่สวยงามแบบนี้นะครับ สำหรับการใช้งาน AI ในส่วนของตัว Creator บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ๆ ทีเดียว ยิ่งในตระกูลที่เป็น Adobe นะครับ ตัดต่อวิดีโอด้วยตัว Premiere Pro นะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียว แต่ว่าตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับที่เราเนี่ยปกติแล้วเสียง background เนี่ยลากยาวจนจบคลิปนะครับ โดยที่ใช้ AI ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทำเองเนี่ยเราจะใช้เวลาเนี่ยเป็นนาทีนาทีนะ แต่พอเราใช้ในส่วนของตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยนะครับทำให้เราแค่กดแล้วก็รอนะครับ ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง เสียงมันก็จะต่อกันแบบอัตโนมัติ แล้วก็เนียนด้วยนะ เรียกว่าช่วยประหยัดเวลาของเราเนี่ยไปได้เยอะทีเดียว ต่อมานะครับเราก็จะมาดูความแรงนะครับของตัว CPU Intel Core Ultra ตัวนี้นะครับจะมีความแรงเหมือนกับพวก 74 HX หรือเปล่า ด้วยการ Export ไฟล์นะครับแบบ 4K High Quality เวลา 5 นาที คือปกติแล้วเนี่ยจะใช้เวลาราวๆนะครับประมาณ 1 นาทีกว่าๆนะครับ ซึ่งตัว Core Ultra เองเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วมันจะมีค่า GDP เนี่ยน้อยกว่าพวก Core i 74 HX ด้วยกัน ถ้าใครสงสัยว่ามันแรงแค่ไหน ผมก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่ตัวโปรแกรมด้วยว่าสามารถรีดเค้นศักยภาพของตัว CPU ได้แค่ไหนกัน แต่ตัว Premiere Pro นี้เรียกว่า Core i กับ Core Ultra ที่เป็น Gen 2024 นะครับ แรงพอๆกัน อีกหนึ่งโปรแกรมสุดฮิตนะครับสำหรับตัว Photoshop แน่นอน ใครที่เป็น Creator นะครับ ที่ต้องใช้งานด้านปรับแต่ง Artwork ต่างๆเนี่ยของเข้ามืออยู่แล้วนั่นเองนะครับ ผมจะมาเพิ่มพื้นที่รูปภาพด้วย AI นะครับ ตอนนี้ Photoshop เองก็สามารถทำได้แล้ว ทำให้ดูเลยนะ แบบว่าห้องผมถ่ายรูป Notebook ROG ครั้งนี้มาประมาณนี้ คราวนี้อยากให้จะแบบเพิ่มพื้นที่ที่ต้องใช้ AI ในการ gen ขึ้นมานะครับ โดยการใช้เครื่องมือนะครับ พื้นฐานของตัว Photoshop เลย แต่ว่าเขามีการ integrate ตัว Sensei เข้ามาแล้ว เป็นตัว Engine เข้านะ ซึ่งในการใช้งานนะครับบอกเลยว่ามันง่ายมาก ๆ กับการที่เราเนี่ยจะ เพิ่มภาพที่มันไม่เคยมีมาก่อนได้ คือสมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครแบบถ่ายรูปมาแค่นี้ต้องการขยายเพิ่มพื้นที่ที่เราไม่ได้ถ่ายมา มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยตัว Adobe เองนะครับใช้ตัวที่เป็นแบบ AI on cloud แล้วก็ตัว Intel เองก็มี on chip เอาไว้นะครับ เมื่อเจอมาแล้วจะมีเลือก 3 แบบด้วยกัน gen ทีนึงได้ทีละ 3 นะครับ ถ้าเราต้องการ gen เพิ่มก็สามารถทำได้ เห็นไหมแค่นี้ห้องผมดูใหญ่ขึ้นแล้วว่าเราพึงพอใจภาพประมาณไหนนะครับ สมมติว่าผมโอเคแล้วกับภาพนี้ไม่พอนะครับ ผมต้องการเพิ่มอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักสักหน่อยนะครับ ด้วยการเพิ่มแมวลงไปนะครับ ผมพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ ภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ผมขอพิมพ์ภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับเนี่ยแค่นี้เลย cat นะครับ เฮ้ยโคตรเนียนอ่ะ กับการที่โต๊ะผมใหญ่ขึ้น ห้องผมใหญ่ขึ้น แล้วก็มีแมวเนี่ยมาเขา คลอกับตัว Notebook ด้วย เฮ้ย ชอบแมวส้ม หรือว่าไอ้แมวขาวดำก็เลือกกันดูนะครับ ส่วนตัว happy มากกับการที่ของเราเนี่ยสามารถใช้งาน AI ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแบบนี้ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองใช้งานนะครับกับการ Generative AI แบบที่ทุกเครื่องมีกันนะครับ ผ่านทางตัว Copilot ของ Windows เอ้ย จริงๆ เราจะสามารถเขียนบทความนะครับ เขียนข่าวนะครับ สร้างภาพแต่งเพลงนะครับ สรุปเนื้อหาด้วยตัวสรุปเนื้อหาจากตัววิดีโอก็ทำได้ เรียกว่ามันเป็น AI ที่ง่าย แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากๆเลย แต่ว่าผมขอใช้งานแบบพื้นฐานกันแล้วกันนะครับ อย่างเช่นการ gen ภาพนะครับ ด้วยตัว AI ตัวนี้นะครับ Image a cat อีกแล้วนะครับ on laptop Intel Core ใช่ Core Ultra ได้ไหมโอเค กดแล้วนะครับ ตอนนี้เองเนี่ย Copilot ก็ทำงานนะครับ ด้วยการใช้ AI ของมันนะครับ ทั้ง on cloud on chip ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ gen ภาพ นี่ไงได้แล้ว เฮ้ย ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบ Core Ultra แบบตรงสเปคอะเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นแมว ที่มี Intel Core Ultra อยู่นะ ใช้ได้นะ ถือว่า gen ภาพสนุกๆขึ้นมาเนี่ยใช้ได้เลย นอกจากนี้นะครับกับตัว Windows เอง ด้วยการใช้งานด้านวิดีโอคอลด้วยกันนะครับ เราก็จะเห็นถึงว่า เฮ้ย ฟีเจอร์นะครับ Windows Studio Effect เนี่ยในการที่จะประชุมออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์ เราเนี่ยต้องใช้เว็บแคมใช่ไหมล่ะ ที่จะแบบเห็นหน้าเราได้อย่างสวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับ ตัว AI เองที่ให้ตัว NPU นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์นะครับ จัดกึ่งกลางอัตโนมัติแบบนี้นะครับ หรือว่า eye contact ทำให้ตาเราเนี่ยเสมือนว่ามองกล้องตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองไปที่อื่น เฮ้ย ช่วยได้เลยนะครับ หรือว่าแม้แต่ตัว background effect อย่างเช่นการเบลอแบบนี้แบบนี้นะ ผมถอยมา เฮ้ย นุ่มนวลไหม เจ๋งไหม แบบนี้ เผื่อบางทีผมนั่งโยกซ้ายโยกขวาเอ็นหน้าเอ็นหลังไงเห็นไหมจัดกึ่งกลางให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเอฟเฟกเองในการเบลอ จะเบลอแบบ standard หรือว่าแบบ portrait ก็ทำได้นะครับ Eye Contact ด้วยเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็แน่นอน NPU มันก็ทำงานอยู่นะครับในส่วนนี้ อนาคตบอกเลยว่า NPU จะใช้งานได้อย่างฉลาด แล้วก็เต็มที่กว่านี้แน่นอน ด้วยการที่ Windows เอง แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์อื่นๆเองนะครับ คราวนี้นะครับผมพามาดูผลทดสอบต่างๆของ Intel Core Ultra ดูว่า Core Ultra 5 Core Ultra 7 ที่ใช้การ์ดจอเป็น Intel Arc Graphics จะได้ frame rate เท่าไหร่บ้างในการเล่นเกม สำหรับเครื่องที่ผมได้รับมารีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็น ASUS ROG Zephyrus G16 ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เป็น Notebook gaming นะครับ แบบสายบางเบา พรีเมียม จอ OLED 2.5K 240 Hz นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เทพสุดๆเลย สเปคเองเนี่ยเป็น Intel Core Ultra 9 185H นะครับ มาพร้อมกับตัวการ์ดจอแยก GeForce RTX 4060 หรือ 4070 ด้วยกัน แรมเองเนี่ยจะมีขนาด 16 GB DDR5 หรือ 32 GB ส่วนของตัว Storage เองเนี่ยก็จะเป็น SSD M.2 Gen 4 1 TB มาพร้อมการเชื่อมต่อที่ครบครันนะครับ Wi-Fi 6E Bluetooth 6.3 มี Thunderbolt 4 แน่นอนว่ามี Windows 11 Home พร้อมใช้งานแล้วก็ได้ตัว Office Home and Student ติดตั้งมาเลย ประกันนะก็เป็นแบบ 3 ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน แล้วก็ 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุ กับราคานะครับอยู่ที่เริ่มต้น 74,990 บาทนะครับสำหรับตัวสเปคที่เป็นตัวการ์ดจอ 4060 ส่วนอีกสเปคหนึ่งราคา 89,990 บาท จะเป็นสเปคตัวการ์ดจอ 4070 ด้วยกัน โดยตัวที่ผมรับมารีวิวจะเป็นตัว 4060 นะครับ ในส่วนของตัวดีไซน์ออกแบบก็ต้องบอกเลยว่า ROG Zephyrus G16 เครื่องนี้มีการต่อยอดเนี่ยมาจากรุ่นเดิมมากมาย ไฮไลท์เลย Slash Bar ด้านหลังนะครับ สามารถปรับแต่งได้ประมาณหนึ่งบ่งบอกถึงความเป็นตัวตน Identity ที่มันแตกต่างจาก Notebook gaming ทั่วไป แล้วก็ดีไซน์โดยรวมนะครับ เน้นความเรียบง่าย ดูดี ดูมินิมอลมาก ๆ เลยนะครับ น้ำหนักเนี่ยเบาแค่ 1.85 กิโลกรัม ความบางสุดอยู่ที่ 14.9 มิลลิเมตร แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยทำมาจากวัสดุนะครับอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้นแบบพรีเมียม สีสันนะครับ ชื่อว่า Eclipse Grey เป็นสีสันที่ต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็แตกต่าง จะดำก็ไม่ดำ จะเทาก็ไม่เทา ตัวลำโพงเองก็เป็นแบบ 6 ตัวนะครับ เสียงโคตรดีนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม จบครบที่ตัวเดียวได้เลย ไม่ต้องต่อลำโพงแยก หรือว่าหูฟังแยกแล้ว มีเรื่องของระบบ Biometric นะครับ เป็น IR Camera สแกนใบหน้า แล้วก็เว็บแคมเองเนี่ยเป็นแบบ Full HD ให้ความคมชัดที่มากกว่าในการใช้งานวิดีโอคอลหรือว่าในการ stream เกมด้วยกัน คีย์บอร์ดเองก็เป็น RGB นะครับ แบบ All Zone สามารถเปลี่ยนสีได้ ปุ่มคีย์บอร์ดเองก็สามารถกดได้เป็นอย่างดี touchpad ก็มีขนาดที่ใหญ่โตนะครับ ถือว่าเป็น Notebook gaming ที่ touchpad ใหญ่มาก ๆ เลย ซึ่งนอกจากพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Thunderbolt 4 แล้วนะครับ ยังมาพร้อมกับตัวพอร์ตอื่น ๆ ที่ครบถ้วนเลย มันจะเป็น USB 3.2 Type A USB 3.2 Type C SD card reader ตัวเต็ม รวมไปถึงนะครับพอร์ต HDMI 2.1 ซึ่งเพื่อน ๆ เนี่ยสามารถนะครับดูผลทดสอบของเครื่องนี้ตามนี้กันได้เลย สรุปปิดท้ายนะครับสำหรับ Intel Core Ultra ก็นับว่าเป็นการใช้งาน AI แบบ on chip หรือว่าบน Client ซึ่งจริงแล้วการใช้งาน AI เนี่ยมีทั้งแบบบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ on cloud แต่ก็ต้องมีการใช้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นตัวประสานในการทำงานเข้าไปด้วยนั้นตอนนี้เนี่ยบางครั้งเราก็สามารถใช้งานแบบ on chip ได้ หรือบางโปรแกรมเราจะใช้งานแบบ on cloud แต่ในอนาคตบอกเลยว่าจะมีการประสานการทำงานนะครับแบบทั้ง on chip แล้วก็ on cloud ทำให้การใช้งาน AI ของเราเนี่ยดียิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพดีกว่าเดิม ซึ่งถ้าใครเนี่ยคิดว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้ AI อยู่แล้ว หรืออนาคตอันใกล้จะใช้ AI อยู่แล้วนะครับ กับการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งที่มี NPU ในตัวอย่างตัว Intel Core Ultra ก็บอกเลยว่ามันเหมาะสมถึงเวลาแล้วที่เราจะซื้อคอมเครื่องใหม่ เพื่อการใช้งานที่ดียิ่งขึ้น ทั้งงานทั่วไป งาน Creator หรือแม้แต่ในการเล่นเกม โดยณตอนนี้นะครับ Intel Core Ultra ก็มีให้เลือกซื้อกันหลายๆรุ่น หลาย ๆ แบรนด์เลย เพื่อน ๆ คนไหนสงสัยว่าเราจะซื้อ Intel Core Ultra รุ่นไหนดี ก็สามารถสอบถามกันได้เพิ่มเติมที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยว AdminPong เนี่ยจะมาตอบด้วยตัวเองเลย สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยสำหรับในคลิปนี้นะครับ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ